วันนี้มากับ rare item นะครับผม ไอเทมที่หายากมากๆนะครับผมชุดหัวตัดติดเครื่องมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หก บี จี หนึ่ง เทอร์โบอินเตอร์ สองร้อยสามสิบ แรงม้า เป็นหัว Rocky นะครับผมเป็นตัวท็อปของเขานะครับ มี cab เป็นหัว custom หัวแดงแดงอย่างนี้นะครับ custom แท้ๆจากญี่ปุ่น หาไม่ใช่ง่ายนะครับผม เป็นตัวหูกระดิกได้นะครับ ก็คือกระจกไฟฟ้านั่นเอง เป็นเครื่องรุ่นที่ไม่มีปัญหาไฟฟ้ามายุ่งเกี่ยวนะครับผม เราเปิดให้ดูหมดนะครับผม เครื่องตัวนี้นี่ถึกทนสุดๆนะครับ วางแทนตระกูล หก บี ดี ได้นะครับหรือว่า หก บี จี หก เอช อี ก็สามารถวางแทนได้นะครับ หก เอช เอช หก เอช แอล มีอยู่เพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้น หากใครสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับผม ร้าน CCW คลังอะไหล่ที่ศูนย์อะไหล่รังสิตใหม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ ขอบคุณมากครับ